เรื่องของการเดินทางไม่แน่นะเร็วๆนี้นะคะการเดินทางล้อมรอบตัวเราเลยนะคะเราอาจจะได้เดินทางไปไหว้พระไหว้เจ้าหรือไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลๆแล้วประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองมามากมายก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องของหัวใจเรื่องของความรักแม่แดงมองภาพว่าเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักเมื่อกี้แม่แดงบอกแล้วเป็นไพ่ประกบหน้าเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเด่นมากๆนะคะคุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลยทีเดียวนะคะต่อไปเรื่องของสุขภาพคุณก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยแม่แดงมองภาพว่าระมัดระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าหัวใจเข่าข้อกระดูกต้องระมัดระวังนะคะต่อไปเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภแม่แดงมองภาพว่าอาจจะเป็นโชคลาภจากทางไกลที่เราเดินทางไปไหว้พระขอพรนั่นแหละแล้วซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มามีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่นะคะรับคำทำนายพิมพ์คำว่ารับคำทำนายไม่รับพิมพ์คำว่าไม่รับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ